สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวขึ้นฟีดกันค่ะ เราไปที่แพลตฟอร์ม 163.com Forum Entertainment บ้างนะคะ ก็มีข่าวถึงคุณซ่งอี้เหรินนะคะ ว่าเธอก็ยังคงต้องเผชิญกับคอมเมนต์นะคะ วิพากษ์วิจารณ์เธออย่างหนักเลยเรียกได้ว่าทัวร์ลงของชาวเน็ตจีนเลยนะคะ เนื่องจากนะคะ เธอนั้นก็เหมือนกับมีความเชื่อของคนหลายๆคน ว่ามีการเชื่อมโยงคุณซ่งอี้เหรินเข้ากับประเด็นถกเถียงเรื่องการเสียชีวิตของคุณอวี๋เหมิงหลงนะคะ แม้ว่าจะมีโพสต์อธิบายสถานการณ์ยาวเหยียดเลย แล้วก็จริงๆแล้วแอดหวานอ่านแล้วก็คิดว่าชัดเจนนะ แต่ว่าชาวเน็ตจีนเองนะคะ รวมทั้ง คนไทยกลุ่มใหญ่ๆด้วยเนาะแอดหวานก็ยังเห็นว่าไปตาม เหมือนกับไปตามคอมเมนต์ว่าเธออยู่นะคะ อย่างวันที่ 15 เนี่ยค่ะ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ คุณซ่งอี้เหรินได้อัปเดตชีวิตประจำวันของเธอก็คือเธอก็ไปเที่ยวเนาะ ก็แชร์ภาพท่องเที่ยวของเธอและเธอก็น่ารักสดใสดีนะคะ แต่ว่าก็โดนทัวร์มาลงอีกค่ะ คอมเมนต์ก็มาถล่มเธอ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ตัวของเธอก็เหมือนจะแบบแข็งแกร่งแล้วล่ะ เพราะว่าซ่งอี้เหรินก็ไม่ได้ลบคอมเมนต์นะคะ ที่ขึ้นแบบยอดนิยมที่ว่าเธอด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่านะคะก็มีบางคอมเมนต์ที่พูดถึงคุณอี้เหมิงหลงก็จะมีลบบ้างนะคะ ถ้ามีชื่อของคุณอี้เหมิงหลงขึ้นมา ชาวเน็ตบางส่วนยังคงตามไปตั้งคำถามกับเธอว่าทำไมนะคะ เธอถึงต้องกลัวที่จะเดินทางไปซินเจียงล่ะ ก็คือซินเจียงนั้นเป็นบ้านเกิดของคุณอี้เหมิงหลงนั่นเองค่ะ ก็บอกว่าทำไมเธอไม่ไปที่โน่นไปเที่ยวที่นั่นสิชินเจียง แล้วฉันก็บอกได้แค่ว่าหากเธอไม่สามารถที่จะแสดงหลักฐานที่หนักแน่นนะคะ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้เนี่ย การสนทนาแบบออนไลน์เหล่านี้ก็ไม่มีทางจบสิ้นไปในเร็ววันนี้หรอกก็มีเหมือนการ จองล้างจองผลาญเนาะก็จะตามไปทุกที่เลยนะคะสำหรับชาวเน็ตจีนนั่นเองค่ะสำหรับนะคะกรณีที่คุณซ่งอี้เหรินนั้นได้โพสต์แถลงอธิบายเรื่องข่าวลือกรณีการเสียชีวิตของคุณอีเหมิงหลงนั้นนะคะ ก็มียาวๆเพื่อนๆจำกันได้ไหมเอ่ยนะคะ เธอก็โพสต์ไว้ชัดเจนอยู่นะ เธอก็บอกว่าไม่นานนะเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็มีข่าวลือจำนวนมากในโลกออนไลน์ก็พุ่งเป้ามาที่ฉันนะคะ สร้างเรื่องบิดเบือนว่าฉันเป็นผู้แนะนำให้รู้จักกับผู้มีอิทธิพลแล้วก็จัดหาคนไปดื่มเหล้าวางแผนอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็หลบหนีไปต่างประเทศ ไปจนถึงนะคะการเป็นฆาตกรกันเลยทีเดียว ข้อกล่าวหาแล้วก็คำหยาบคายต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยกดทับจนฉันแทบหายใจไม่ออก แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตตามปกติของฉันด้วย ตอนนี้ฉันกำลังเผชิญกับความรุนแรงบนโลกออนไลน์นะที่เกินจะรับไหว ความจริงก็คือฉันน่ะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเลย ฉันก็เหมือนกับทุกคนที่เพิ่งทราบข่าวในเช้าวันนั้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ร่วงรับ แล้วก็เพื่ออธิบายความจริงต่อทุกคน ฉันขอชี้แจงเกี่ยวกับข่าวลือดังนี้ ภาพไลฟ์ที่เคยแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยไม่ได้ถ่ายในวันเดียวกันทั้งหมดนะ ฉันคุ้นเคยกับการเก็บภาพเอาไว้ แล้วก็ค่อยเอามาลงพร้อมๆกันทีเดียว หนึ่งในนั้นคือรูปที่ฉันไปทานข้าวกับเพื่อน3คนในร้านอาหาร วันนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งบ่นถึงสามีของเธอนะ แต่ไม่ใช่คำพูดของฉัน อีกภาพหนึ่งที่ฉันใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำ ถือแก้วเครื่องดื่มน่ะ เป็นรูปที่ฉันกินข้าวกับผู้ช่วยในร้านอาหารตอนไปอัดรายการที่เจียซิง มีพนักงานแล้วก็ลูกค้าคนอื่นๆนะอยู่ด้วย ฉันไม่รู้เลยว่ามีเรื่องอะไร ตามที่คนอื่นเอามาโยงค่ะ จากนั้นเป็นภาพถ่ายคู่กับเฉิงเหล่าซือนะคะ ภาพนั้นตอนฉันอายุ 13 ปีในรายการ และนั่นเป็นการพบกันเพียงครั้งเดียวนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอหรือมีการติดต่อใดๆอีก เรื่องที่ว่าคุณพ่อของฉันโอนเงิน 270 ล้านให้เทียนเหล่าซือก็ไม่เป็นความจริง ครอบครัวของฉันไม่ได้ร่ำรวยเป็นครอบครัวธรรมดา และฉันก็ไม่รู้จักคุณฟางหรือคุณเทียนตามที่มีคนกล่าวอ้างเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยเคยเช่าห้องอยู่ชั้นสูงของอาคาร 18 ก็จริงนะ มีรูปชีวิตประจำวันที่ถ่ายที่นั่นก็ลงหลายรูปอยู่ แต่ฉันย้ายออกตั้งแต่เมื่อ 9 เดือนก่อนแล้ว ภาพถ่ายในที่มืดหรือรูปที่บอกว่าผู้หญิงของ XX นะคะไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านซ่งอี้เหรินถือโทรศัพท์ถ่ายทั้งหมดก็ไม่ใช่ฉัน ฉันเป็นพลเมืองจีนหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยฉันก็อยู่ที่ปักกิ่งตลอด ไม่เคยหนีออกนอกประเทศอย่างที่ลือกัน และฉันก็ไม่รู้จักบรรดานายทุนใหญ่ตามที่คนกล่าวหา การทำงานของฉันนั้นอาศัยความพยายามของตัวเองมาตลอด ไม่มีทางลัดใดๆทั้งสิ้น หลังถูกโจมตีทางโลกออนไลน์เนี่ยฉันก็ไม่เคยลบ หรือแก้ไขโพสต์หรือรูปใดๆที่เคยลงไว้ และฉันขอขอบคุณแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ได้ลบข้อมูลเท็จตามกฎหมายหลังเกิดเหตุ เนื่องจากฉันหมดสัญญากับบริษัทต้นสังกัดเดิมเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้ ฉันจึงไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากบริษัทหรือทีมงานได้ หากออกมาชี้แจงเองก็จะยิ่งทำให้ถูกจับตามองและเจอกับกระแสโจมตีหนักขึ้น ฉันจึงตัดสินใจรอให้ทุกอย่างสงบลงก่อนแล้วค่อยพูด การปล่อยข่าวลือและการทำร้ายกันบนโลกออนไลน์ จะทำให้มีผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บมากขึ้น หลังผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาเนี่ยฉันก็เพียงหวังว่าคนที่ปล่อยข่าวลือจะกล้าพูดคำว่าขอโทษ ฉันไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว แล้วก็มอบหมายให้ทนายความดำเนินการทางกฎหมายต่อไป แม้กำลังของฉันนั้นจะมีจำกัดแต่ฉันก็เชื่อว่าความยุติธรรมจะไม่มีวันสายเกินไป ขอให้ทุกคนนั้นอย่าเชื่อข่าวลือไม่ส่งต่อข่าวลือเป็นเท็จขอให้ผู้ร่วงรับจากไปอย่างสงบแล้วก็ขอให้ครอบครัวของเขาเข้มแข็งแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครต้องได้รับบาดเจ็บอีกต่อไปนี่ก็เป็นโพสต์ยาวๆนะคะของคุณซ่งอี้เหรินนั่นเองค่ะจริงๆเธอก็ตอบเนาะแล้วก็อธิบายทุกข่าวลือที่มีอยู่บนอินเทอร์เน็ตเลยนะแต่ก็น่าเสียดายแทนเธอนะคะที่ไม่มีใครแบบเชื่อเธออะไรแบบนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์น่ะบางทีแล้วแอดวานก็เห็นบางคนก็ด่ากันแรงๆนะคะทั้งที่เราเองก็ไม่รู้ความจริงเพื่อนๆค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือข่าวของคุณอี้เหมิงหลงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยขึ้นฟีดแล้วล่ะเพราะว่าก็มีการจำกัดด้วยเนาะแล้วก็ทางตำรวจเองก็มีการแถลงแล้วนะคะแล้วก็ยังมีข่าวว่าคุณแม่ของคุณอี้เหมิงหลงเป็นข่าวลือว่าเสียชีวิตก็ไม่จริงนะคะก็มีคนออกมายืนยันแล้วบอกว่าคุณแม่ก็ยังคงอยู่ดีถึงแม้ว่าจะแบบเศร้าก็ตามนะเสียลูกชายใครๆก็เศร้าใจนะเพื่อนๆก็สงบจิตสงบใจกันหน่อยนะเพื่อนๆค่ะจริงๆนะก็คือบางคนรู้สึกหมกมุ่นมากแล้วก็ใช้คำที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะคะการที่เราแบบบางทีเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดก็ได้เพื่อนๆเข้าใจไหมไอ้วิดีโอเสียงอะไรต่างๆนานาน่ะมันทำขึ้นมาได้จริงๆงั้นหวานก็ไม่ได้อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเสียงของคุณอี้เมิงหลงนะเพื่อนๆมันเวอร์เกินอะไรที่มันเวอร์เกินมันก็ไม่น่าจะใช่แล้วก็ถ้ามันใช่จริงเนี่ยเสียงโหยหวนขนาดนั้นน่ะคือทางตำรวจของจีนน่ะเขาก็คงไม่ปล่อยไว้หรอกเพื่อนๆไอ้เรื่องของการจะจับเนาะจับคนผิดจับผู้มีอิทธิพลน่ะคอมมิวนิสต์หรือว่าทางประชาธิปไตยอย่างไทยอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีทั้งความรัดกุมแล้วก็มีทั้งช่องโหว่ทั้งทุกอย่างแหละเพราะฉะนั้นก็เห็นหลายท่านชอบคอมเมนต์โดยระบุระบอบปกครองไม่เกี่ยวหรอกเพื่อนๆเอาจริงนะไม่เกี่ยวมองประเทศเราก่อนก็ได้นะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านใจร่มๆกันแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณนะคะของคุณอี้เหมิงหลงนั้นมีความสุขนะคะแล้วก็ อยู่ในภพที่สุขสงบและการมีความสุขแล้วพ้นทุกข์แล้วนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้านะถ้ามันขึ้นฟีดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะเอามาฝากนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวต่อไปใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ